นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะคะ มีการคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะ Miss Preteen Freshie International Asia 2020 นี่ก็เป็นภาพบริเวณด้านหน้าอาคารของอาคาร English Program โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะคะ ดร.อติรุธขวัญเมือง ซึ่งเป็น director กองประกวดประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการกองประกวดประเทศไทยเช่นกันค่ะ ได้มาเป็นประธานมอบเกียรติบัตรและแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่เด็กหญิงหทัยชนก หรือว่าน้องแพรวาพรหมบุตรค่ะชมคะที่เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ที่ได้ผ่านการประกวดรับรางวัลชนะเลิศ Miss Preteen Freshie International Asia 2020 และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดนักร้องหมอลำประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็ผู้บริหารขับโมเดลขอนแก่น แล้วก็ทีมคุณครูฝึกสอนของน้องแพรวา และคณะคุณครูของโครงการ English Program แล้วก็แขกผู้มีเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีและมาร่วมงานในครั้งนี้ แหมคุณผู้ชมคะถือว่าน้องนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ ที่สามารถไปคว้ารางวัลชนะเลิศได้ ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ของประเทศไทยของเรานะคะ ทางด้านดร.อติรุธขวัญเมืองนะคะ director กองประกวดประเทศไทยนะคะ ได้มีการกล่าวถึงน้องเด็กหญิงหทัยชนกพรหมบุตร หรือว่าน้องแพรวาค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ที่ได้มีการเข้าร่วมประกวด Miss Preteen International 2020 นะคะคุณผู้ชมคะ และได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ซึ่งตนเองในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดประเทศไทย ก็รู้สึกยินดี และแสดงความยินดีกับน้องนักเรียนโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าประกวดในครั้งนี้ แหมคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าน้องนี่เก่งแล้วก็สุดยอดจริงๆ ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นก็กล่าวนะคะว่ามีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ทราบข่าวว่าเด็กหญิงหทัยชนกพรหมบุตร หรือว่าน้องแพรวานะคะคุณผู้ชมคะนักเรียนชั้นป 6/9 โครงการ EP 1 ของโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้มีการไปสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง แล้วก็โรงเรียนนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านครูชำนาญพิเศษของหัวหน้าโครงการ English Program โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าตนเองในฐานะคุณครูผู้สอนของน้องแพรวา ยินดีและชื่นชมมากนะคะ เพราะว่าน้องแพรวาเนี่ยเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ขยันมาก แล้วก็น้องแพรวานะคะ อยู่ในเกณฑ์การเรียนเนี่ยที่แบบโอ้ที่ดีมาก แล้วน้องเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีน้ำใจ แล้วก็จะมีทักษะในการแก้ปัญหา มีภาวะผู้นำกล้าแสดงออก ชอบร้องเพลง แล้วก็เต้นรำ ถือว่าเป็นความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็ยินดีกับหมู่คณะแม่ แล้วก็ขอชื่นชมที่น้องเนี่ยไปได้ไกลขนาดนี้ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนน้องแพรวาด้วยดีมาตลอด คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเด็กหญิงหทัยชนก หรือว่าน้องแพรวากันค่ะ
ก็หนูคิดจะมาประกวดเวทีนี้นะคะ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่สนับสนุนเด็กไทยได้ไปในต่อระดับเวทีนานาชาติค่ะ แล้วก็ เราได้รางวัลนี้นะคะ เนื่องจากเราฝึกฝนค่ะ เพราะว่าการฝึกฝนหรือการเรียนรู้นะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันทุกเวลาค่ะ ฉะนั้น น้องแพรวาขอขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนน้องแพรวาในเรื่องด้านการเรียนการแสดงและกิจกรรมต่างๆ ที่น้องแพรวาชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ